เมื่อกี้ว่าจะไปหลังเวทีแล้ว แต่เจอพี่ชายผมที่
อ้าว
ที่คราวที่แล้วเจอ
ตั้งแต่อยุธยา
และเราไม่ได้เจอกันอีกเลย
ยาวเลยสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่เดีย
ว่า
วันนี้มาเปิดขายอะไรหรือไม่ได้ขายนั่งกินชิว
คือปีนี้ไม่พร้อมเลยเพราะว่า
ๆเออ
ช่วงที่ผ่านมาไปงานไปงานไปงานด้วย
อ่า
แล้วก็อย่างคือตอนนี้ก็ที่บ้านก็ทำบ้านด้วยไม่มีคนเฝ้าบ้าน
อ๋อ
ก็เลยบอกวิทย์บอกวิทย์ไม่ขายแบบปีนี้
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวผมมาช่วยเมื่อกี้ช่วยตำส้มตำไป
อ๋อ
ช่วยช่วยกันไปทุกบูธเลย ไปตำไปทำไปช่วยเขาหมดเลยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะไปตำทุกบูธนี่คือพี่แบกครกแล้วก็ไปตำหน้าบูธเขา
ไปยืม ไปยืมสากเขาอย่างเดียว <laughs> ยืมสากเขาอย่างเดียว
อ่าเดี๋ยววันนี้พี่ขึ้นเวทียัง
ขึ้นเมื่อวานครับ
ขึ้นเมื่อวาน
เพราะว่าศิลปินเยอะแล้วเขาเขาจะแบ่งแบบ
เออ เออ
เป็นโซนเป็นป๊อปร็อกเป็นเพื่อชีวิตเป็น
เออเออเออ
ภาคใต้อะไรเงี้ยก็จะแบ่งถูกแบ่งโซนไป
เออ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 ผลงานใหม่
ผลงานใหม่ก็จะเป็นเพลงเร็ว
เพลงเร็วที่ชื่อว่า
ตีให้ตาย
อ่ะฝากถึงแฟนคลับหน่อย
ครับ ครับก็ ฝากทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับผมเองก็ คิดว่าเป็นศิลปินน้องใหม่ละกันนะครับเพิ่งจะผ่านวงการมาไม่นานนี้สักเท่าไหร่นะฮะก็ตั้งแต่ซิงเกิลแรกเพื่อนกับชูดูไม่ยากแล้วก็อยากตบรางวัลคนเหลือใจนะครับที่ผ่านพ้นมาสองซิงเกิลตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับมีชื่อเพลงว่าตีให้ตายนะครับเป็นเพลงจังหวะเร็วๆนะครับก็เร็วๆนี้คงจะได้ดู เอ็ม วี กันแน่นอนครับยังไงก็ติดตามชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับซิงเกิลนี้ถ้าถ้ามาดี
เออ
ก็จะได้มีซิงเกิลต่อๆไปต่อๆไปยังไงก็ฝากสนับสนุนด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆชาวซุปเปอร์ลูกทุ่งด้วยนะครับขอให้รายการนี้อยู่กับคนดูไปนานๆแล้วก็มีเรตติ้งดีๆด้วยเช่นเดียวกัน
เออ ฝากดาวน์โหลดด้วย
ฝากตลอดด้วยเช่นเดียวกันฮะดอกจันสองสองสามห้าสองสองเสียงมันดังเดี๋ยวดูคำใบ้นะครับดอกจัน สองสองสามห้าสองสองดูป่าช้านะคะสองประมาณนี้แหละ
สนับสนุนเยอะๆนะจะได้ดู เอ็ม วี บ่อยๆนะคุณผู้ชมนะ
ครับผมครับผมได้เลย
ขอบคุณพี่เดียมากครับ
ขอบคุณซุปเปอร์ลูกทุ่งขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญครับ
น้องบ่เคยสนไผจนพี่ชายบ่ไหวเด้อน้องชายขอร้องถึงลำพันเด้อแม่ปากแปะแปะพระละมันผู้โก้ละจะโสบ่หูว่าบ่แค่ใจมาแน่ไอ้คงสิแพ้ ละแน่ละไอ้คงสิแพ้ปากแปะแปะจะทายไงเด้อน้องอยากขอร้องขอร้องแต่แต่มักสาวปากแปะหนักเลงยานโอ้โอ้ ขอบคุณหลายๆครับ
ทักษิณแดนดินดามควันเมืองของลูกหลานยังจำได้ดี เศร้าหนุ่ยโยกไกลแต่ใจไม่ลืมสกออยู่กทมไม่ลืมโลกกอโลกเลียงเศร้าหนุ่ยเหมือนแข่งกับใคร รอจนเฮาบนหัวทุกตัวตายจาก ก็หมดเท่านั้น เธอละไปอยู่ที่ใดเล่าเธอ เขาจะพลาจนหมด ชาวเกาะ เขาเป็นชาวเกาะ เกาะเรากินจนหมดตัว เหมือนแมงอะไรนะดีดาดีดาดีดาเหมือนแมงอะไรนะดีดาดีดาดีดาเอาไปแบนไล่ล้อมาดีดาดีดาดีดาจับมาต้มน้ำพริก นึกไม่ออกแมงอะไรวะ คำว่าที่รักคำก็รักเธอไม่เคยเลยไม่รู้ว่าเธอหลอก ทำเป็นโคตรแมนทำเป็นแสนดีดีกรีผู้ชายอกสามศอก ให้หมดตัวให้หมดใจ แต่สุดท้ายเธอก็ลายออก คนเจ็บตัว คนเจ็บใจ ไม่ใช่ใครเป็นฉันที่ทำหลอก ยิ่งรักยิ่งแค้นถูกแฟนนอกใจเจ้าเล่ห์เลวร้ายคล้ายจิ้งจอก ยิ่งรักยิ่งแค้นยิ่งเจ็บยิ่งจำพอให้กรรมทำให้เธอเกิดเป็นดอก อย่าให้เจอ อย่าให้เจอ นั่นขอบอก ผู้ชายหลายใจ เจอกันที่ไหนจะเอาให้ชอบ ไหนขอเสียงคนรักอาร์สยามดังๆหน่อยได้ไหมคะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันหลังเวทีนะแล้วก็ศิลปินเพิ่งลงมา
ครับ
ที่ผมเอามาทั้งสองคนเนี่ยประกบกันเนื่องจากเมื่อกี้ก่อนที่ฟิล์มจะขึ้นต่อภูได้แนะนำไปว่า
ครับก็เป็นนักร้องสาวจักรแร้ขาวฮะ
อะไร เมา
เดี๋ยวทำไมเมาแล้วต้องอยู่อย่างเงี้ย
เมา เมา
เนี่ยทุกวันนี้เขาเขาเดินในตลาดเขาก็เดินเงี้ย
เดินอย่างเงี้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ถ้าไม่เกรงใจแฟนเพลงจะร้องเพลงอย่างนี้เลยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ยกสองข้างอะ
ฮะ ถือโทรศัพท์อยู่
ดูดิขาวหน้าผมเอง
สนสนใจนะคะ
จะบ้าละ
ติดต่อครีมนารีนาครีมรักแร้ขาวนะคะไลค์กิจอะคะ
เดี๋ยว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 ไอ้
หนูจะขายของแล้ว
ไอ้ที่บอกว่าจักรแลขาวนี่คือ
คือหนูมีครีมของหนูเองค่ะ
คือเป็นนักร้องไม่รุ่งเลยใส่ครีม
ว้ายลุงสิลุงทั้งสองอย่าง
โอ้
ใช่ก็คือว่าตัวเองประสบปัญหาด้วยความที่ว่าเราเป็นศิลปินเนาะแต่ว่าแบบเฮ้ยเราแต่งตัวจำกัดอะค่ะได้แค่แบบ
เออ อ่าอ่า
ได้แค่เสื้อแขนยาวอะไรอย่างเงี้ยแขนกุดเสื้อกล้ามอะไรเราใส่ไม่ได้เลยแต่ว่า
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
เฮ้ยเราก็พยายามที่จะหาว่าทำยังไงเราถึงจะขาวขึ้นใช้มาทุกแบรนด์
อ่า
ไม่ได
ตั้งแต่ปูนขาวยันปูนซีเมนต์
้ กวนองค์กวนอิมใช้หมดแล้วไม่ได้ผลค่ะก็เลยแบบเฮ้ยไปคุยกับพี่คนหนึ่งที่เขาทำเกี่ยวกับพวกเนี้ยค่ะ
เออ เออ เออเออ
แล้วก็ทดลองมาใช้เองอยู่ประมาณเกือบสี่ปีอะค่ะ
เดี๋ยวนะ ที่ขาวเพราะว่าใช้นานสี่ปีหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันมันได้ผลประมาณเท่าไหร่
ไอ้บ้าเดี๋ยวดิ
ใน
ไม่ใช่ค่ะคือหมายถึงว่าสี่ปีเนี่ยมันไม่ได้ผลบ้างไงคะมันไม่มันเราคน
อ๋อเดี๋ยวปรับสูตรไปเรื่อย
ใช่มันไม่ได้ผลนะคะจนกระทั่งแบบเอ้ยมันเริ่มดีขึ้นตัวหนึ่งมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็เอ้ยมันดีอ่ะเออก็เลยแบบให้น้องเอาไปใช้น้องสาวแท้ๆแล้วปรากฏว่าเพื่อนๆในในออฟฟิศของน้องอะค่ะก็สั่งเงินมาเต็มเลย
ๆแล้วเดี๋ยวไอ้ไอ้ครีมเนี่ยมันสามารถทาส่วนอื่นได้ไหม
ก็เลย ไม่ได้ได้แค่ข้อพับคอแล้วก็ที่สำคัญนะคะเอ่อขาหนีบขาหนีบ
อ๋อ อ่าคนขาหนีบ
ใช่ค่ะ ใช่และที่สำคัญนะคะฟิล์มมีลูกค้าเอ่อ จำพวกกลุ่มกลุ่มเกย์กลุ่มอะไรพวกนี้เขาจะเอาไปทาก้นค่ะ อย่างพี่เนี่ยพี่ต่อภูเนี่ยก็เพิ่งสั่งไปทาทาก้น
เออ นะนึกว่า
ได้ด้วย
อ่า
ทาตรงไหนวะสองข้าง
อ่า
อันนี้มันคางไม่ใช่ก้น
คือ ผมบอกคุณผู้ชมไว้นะครับก็คือได้ผลจริงๆจักรแลจะขาวแต่ตัวจะดำแบบนี้ครับตัวจะจะดำ
เดี๋ยวนะถ้าเกิดจักรแลขาวตัวดำเอาแป้งเด็กทาก็ได้ไหม่
ไม มันก็แบบว่าเออมันก็ไม่น่าเกลียดแบบว่าเป็นปื้นเป็นปื้นไงคะ
มันไม่มีไม่มีไก่
ไม่มีเลย
ตูดไก่ด้วยเขาเรียกอะไรไหมตูดไก่ใช่ไหม
หนังไก่หนัง
หนังไก่
อ๋อหนังไก่
ไก่
หนังไก่
โอ้สมอง
โอ้ยไก่ไม่มีหนังไก่ที่สำคัญคือไม่มีกลิ่นตัว
อ๋อ
ฟิล์มจะบอกว่าพวกโรลออนที่ขายอยู่เนี่ยพวกนี้เนี่ยมีเอ่อพวกแอลกอฮอล์เยอะ
อ๋ออ๋อ มีกลิ่นไหมครับ
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ของมันดีอะค่ะ
นี่ขนาด เหงื่อออกเมื่อกี้ร้องเพลงลงมาก็ยังไม่มีกลิ่น
ของของมันดีจริงๆคือฟิล์มอ่ะอันนี้ซีเรียสจริงๆ
ครับ
เออซีซีซีเรียสซีเรียสซีเรียสอ่ะเดี๋ยวปั้นหน้าซีเรียสก่อน
นะคือคือคือหมายถึงว่า โอเคเอ๊ะเราจะเล่นตลกกันไหมเนี่ย <laughs> ก็คือว่าพวกที่เป็นโรลออนอะไรพวกเนี้ยมันจะแอลกอฮอล์ยังสังเกตดูไหมคะว่าคนที่เออซื้อตัวนั้นมาใช้ตัวนี้มาใช้ที่เป็นโรลออนเป็นอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันไม่หายทำไมมันไม่เห็นดีขึ้นเลยไม่เห็นเหมือนในโฆษณาเลยก็เพราะว่าเหตุผลเนี้ยค่ะแต่ของฟิล์มเนี่ยคือแบบว่า ค่อนข้างที่จะออกไปแนวแบบสมุนไพรพวกอะไรพวกนี้เลย
มันเป็นครีมใช่ไหมเป็นครีมทาใช่ไหม
เป็นครีมค่ะใช่
ครับ
ขอท้าขอท้าขอท้าจริงๆ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ วันนี้เรามางานอาร์สยามไม่ใช่เหรอ
อุ้ย
พี่เปิดไอ้มันทีวีแชมเปี้ยนอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เออ รู้สึกเหมือนเหมือนว่าเรามาเป็นรายการขายของไงไม่รู้
ไม่มันไม่นิดนึงค่ะนิดนึง
เข้าทางเข้าทางเขาพอดีพี่ไปถามถูกจุดพอดี
ก็
ไฟไฟแม่ค้า
ช่วยไม่ได้นะพี่ปูให้เองอ่ะเออ
อ้าวพูดถึงงานในวันนี้หน่อยเริ่มจากต่อภูก่อนเลยปีที่แล้วได้เป็นพิธีกรปีนี้มาเป็นพิธีกรรับเชิญสัมภาษณ์ฟิล์มอีก
อ่าสัมภาษณ์ ก็สนุกทุกปีครับก็เป็นงานที่ทางอาร์สยามแล้วก็สบายดีทีวีก็ตั้งใจจัดเพื่อตอบแทนลูกค้าตอบแทนคนดูที่สนับสนุนพวกเราเนาะดูช่องทีวีพวกเราแล้วก็สนับสนุนเพลงพวกเราเนาะก็สนุกมากสนุกไหม
สนุกค่ะ
ทำหน้าให้สนุกหน่อยสิ
สนุกมาก
ปีนี้ขนเพลงอะไรมาร้องต่อภูนะ
กล้วยตานีครับ
กล้วยตานียังเป็นกล้วยตานีอยู่
ครับยังเป็นกล้วยตานีอยู่เพราะว่าเพลงใหม่ยังไม่ได้ทำ เอ็ม วี แล้วก็เก็บไว้ก่อนซุ่มไว้ก่อนครับ
จะออกประมาณเมื่อไหร่ฮะ
เอาชาติหน้าครับ น่าจะเป็นหลังปีใหม่ครับก็ก็วางแผนกันอีกทีเพราะว่า ปีใหม่นี้ก็คือพี่เนนก็บริหาร
เออ
อาร์ เอสด้วยก็เลย
อ่า อ๋อก็เลยยุ่งขึ้น
ตอนนี้พี่เนนบริหารทั้งหมดเลยทั้งทั้งสตริงแล้วก็ก็เลยต้องวางแผนกันใหม่ครับ
และน้องฟิล์มนะครับ
เพลงยิ่งรักยิ่งแค้นค่ะ เป็นเพลงใหม่ล่าสุดค่ะของฟิล์มเอ่อจากที่ว่าฟังเพลงช้ามาหลายเพลงก็เปลี่ยนบรรยากาศมาฟังเพลงเร็วบ้างค่ะ
แหมพอให้พูดถึงเรื่องเพลงนี้เสียงอ่อยเลยนะ
กำลังทำเพลงทำเสร็จแล้วค่ะ รอเสนออยู่ว่าจะผ่านไหมก็ขอให้ผ่าน
เออ
จะได้ฟังแนวใหม่ ๆบ้าง
เพลงเพลงน้องฟิล์มก็มีกระแสอยู่พี่เพลงกระแส
เออ
กระแสดีใช่ไหมคะ
กระแสไม่ดีครับ
กระแสว่ารักแร้ขาวเกินหน้า
พี่ เอาเอาให้หนูสัมภาษณ์คนเดียวได้ป่ะ
นะไม่ได้สิก็มายืนเป็นไม่ได้หัวหลักหัวตอ
รอรอ
โอ้ยอะไรก็ไม่รู้สองคนนี้ปล่อยให้เขาไปเคลียร์กันดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอคนอื่นต่อดีกว่าพอพอพอ
ยังไงฝากฝากฝากด้วยนะคะ ฝากเพลงฟิล์มด้วยนะคะ
อ๋อนึกว่าจะฝากจักรแลขาว
ยังไม่จบ
สองสองสองสามห้าสามสามนะครับ
ฝากด้วยสอง
ดอกจันอะไรของเราอะ
ดอกจัน
อ้าวลืมเอา
อะไรอะ
เอาเอาเอา
สองสองแปดอะไรนะขึ้นขึ้น
เอาเอา
สองสองสามก่อน
สองสองสามสองสองแปดค่ะ
อ่า
เออยังดีนะจำได้
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
เกือบไม่รอด ครับพี่
คุณผู้ชมครับจะบอกเลยว่าผมไปงานอาร์สยามมาสามครั้งเพิ่งจะได้เจอกับเธอแบบว่าใกล้ชิดอย่างเงี้ยครั้งแรก
อ๋อจริงเหรอ
จริงพี่ไปตั้งแต่แดนเนลมิด
ค่ะ อืม
ปีที่แล้วก็มานี่ แล้วมาวันนี้แหละเพิ่งได้เจอได้คุยกับหนูแบบเต็มๆเลย
โอ้ยครับผม
เดี๋ยวน้องกระแตล่าสุด ออกเพลงกับอาชายชื่อเพลงว่าอะไรนะ
ค่ะก็จะเป็นซิงเกิลพิเศษ
อืม
จริงๆเพลงเก่าเนี่ยจะใช้ชื่อว่าพระรถเมรีเป็นเพลงแหล่
อืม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 
แต่ว่าก็จะใช้ชื่อเขาว่าเมรีค่ะตอนนี้เพื่อนๆก็จะแซวเป็นเมรีสองพันสิบห้าอะไรอย่างงี้เป็นเมรียุคปัจจุบันอะไรอย่างงี้แต่ต้องรอติดตาม
อ๋อ ไอ โอ้ เพลงเพลงนี้คือเห็นบอกว่าน้องเอามามีการปรับเปลี่ยนอะไรจากสมัยก่อน
ใช่ใช่ค่ะจากเอ่อเมรีที่แบบตามพระรถในเรื่องราวหลายๆคนจะรู้จักดีว่ามันเป็นเพลงอ่าตำนานของนางสิบสอง
อืมอืม อืม อืมอืม เออ
เป็นตำนานของพระรถเมรีเป็นเรื่องราวของวรรณคดีไทย
อืม เออเออ
แต่ก็นำวรรณคดีไทยเนี่ยมาอิงแต่ใช้คำว่าปัจจุบันคือเป็นเมรีที่
เออ
ฉันไม่สนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเต้น
เมเลที่สวยเลือกได้อ่ะคุณผู้ช่ม
ใช ฉันไม่สนพระรถไม่รักไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วแบบว่าจะบอกว่าแดนเซอร์อะ
อืม
ใช้ผู้ชายแต่ใช้ผู้ชายเต้น
อ้าว
ผู้หญิงใช้ผู้ชายจริงนะแต่เต้นผู้หญิงพี่จะบอกว่ามันแรดมากมัน
ใส่ใส่ใส่ส้นสูงมั้ง
ใช่ค่ะเป็นผู้ชายใส่ส้นสูงไม่มีใครทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ ผู้ชายใส่ส้นสูงแล้วเป็นผู้ชายแท้หรือเปล่า
ผู้ชายแท้ด้วยเพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ย
โอ้ อืม
เป็นน้องๆที่ได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยคือน้องชนะเลิศฮิปฮอปไทยแลนด์
อืม อืม
เป็นเด็กที่เต้นเก่งมากแต่ว่า
อืม
choreograph ให้แล้วก็เด็กเขาจะแบบ
อืม
เอาท่าเต้นจากเมืองนอกมาเอาท่า
เออเออ อ๋อ
vogue เอา waacking มาใส่แล้วก็ประยุกต์ในความเป็นไทยเข้าไป
เออเออ เออ
คือหนูว่ามันเลิศมากมันไม่มีใครทำแล้วเดี๋ยวต้องรอดูว่ามันออกมายังไง
เออน่าสนใจ
ใช่ใช่ต้องดูต้องดูแล้วแบบซ้อมเยอะมากเพราะว่า
น่าสนใจ อืม
คือมันเยอะมากจริงๆมันหลากหลายมากมันทั้งมีทั้งความอ่อนช้อยอ่อนหวานทั้งสนุกสนานแข็งแรง
อืม อืม อืม
ปะปน
แข็งแรงนี่ต้องบอกได้เลยเพราะว่าน้องกระแต เอ็ม วี ตัวหลังๆนี่รู้สึกว่าแข็งแรงมากเต้นเยอะแข็งแรงเออเดี๋ยวเห็นแว่วๆว่าจะต้องขึ้นเวทีแล้วเนาะ
เต้นเยอะเต้นเยอะ ใช่ค่ะ ใช
วัน่นี้ร้องเพลงเมลีหรือเปล่า
วันนี้ยังยังไม่ได้เมลีค่ะอุบไว้ก่อนเดี๋ยวต้องรอปีใหม่เพราะว่าเดี๋ยวช่วงปีใหม่เราจะเริ่มถ่าย
อ้าวเหรอ อ๋อ
เอ็ม วี
อ๋อ
ดีใจมากวันนี้โอ้โห
อืม
คอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ของอาร์สยามทุกปีครั้งนี้เป็นปีที่สี่นะครับ
อืม ครับ
แต่ละปีผู้คนจะล้นหลามเหมือนกับทุกปีครับปีนี้ก็
อืม อืม
จะรอว่าตอนท้ายๆของรายการว่าจะมีใครเป็นผู้โชคดีเพราะมีการแจกรางวัลด้วย
เอ อ คือในในกล่องอะนะมีหนวดสตอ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 
ครับผม ครับผม ไม่มี ศิลปินหมดสิทธิ์ฮะบุคลากรของของอาร์สยามหมดสิทธิ์เลยครับต้องเป็นแฟนคลับแฟนเพลงเท่านั้นครับก็มีรางวัลก็มีรถกระบะวีโก้สองคันนะครับคืนนี้ขอรอมาลุ้นกันว่าผู้โชคดีจะเป็นใครกันด้วยนะครับ
เออ อ๋อ อืม แล้วก็รางวัลที่สามก็คือกางเกงบิ๊กแบร์ยีน
บิ๊กแบร์ยีนอันนั้นคือไม่ต้องไม่ต้องจับฉลากก็แจกเลยครับ <laughs> ตอนนี้ขายไม่ดีก็แจกแล้ว
อุ้ย
ขอบคุณขอบคุณแฟนเพลงด้วยเมื่อกี้มากันเยอะมากอย่าพูดไปเล่นไป
ขายไม่ดีอะไรผมเห็นพี่ขึ้นทุกเวทีมวยเลย
โอ้ ครับก็ต้องขอบคุณแฟนเพลงทั่วประเทศด้วยที่ให้การต้อนรับกับบิ๊กแบร์ยีนยีนคนไทยที่ว่าราคาไม่แพงแต่คุณภาพอยู่ได้คุณภาพดีของเราด้วยนะครับครับผม
เออ จริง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  ไปทีไรหาไซส์ไม่มีเลยเพราะว่าไซส์ผมมันไซส์พิมพ์นิยมไงพี่ขายเรียบ
โอ้มันหมดหมดหมดสามเอลมันสามสิบขึ้นหน่อยๆนี่จะเป็นพิมพ์นิยมฮะ
อืม แน่สามสิบสามเอ็ดสามสอง
สามสิบเอ่อใช่ใช่พิมพ์นิยมครับ
พอไปถึงปุ๊บเอ่อพี่เล็กบอกเอาสามสี่ไม่กอมีแต่สามสี่สามสองไม่มี
ตอนนี้มีทุกไซส์เลยครับมีทุกไซส์ครับผมครับผม
อืม แล้วเนี่ยตัวนี้ก็บิ๊กแบร์
อันนี้ตัวนี้ก็บิ๊กแบร์ยินครับครับผมครับผม
พี่ถามหน่อยเรื่องเอ่อเขาเรียกว่ากระแสตอบรับจากเพลง
อ๋อสาบานว่าเธอคนสุดท้ายครับก็เกินคาดครับเกินคาดตรงที่ว่าเพลงปีนี้ต่อจากเพลงเลี้ยงไม่เชื่องนะก็คนรู้จักก็ทั่วประเทศแล้ว
อืม อืม เออเออ เออ
แต่ มาภูมิใจตรงที่ว่าแฟนเพลงให้เกียรติต้อนรับเพลงนี้ทั่วประเทศอยู่อันดับชาร์ตต้นๆของคลื่นวิทยุทั่วประเทศต้องขอบคุณมากๆขอบคุณมากจริงๆครับผม
อืม อืม อืม
ก็เป็นเรื่องราวของเพลงที่เล่าถึงความรู้สึกของคนที่มีความรัก
คือสไตล์หนวดสตอจะต้องมาแนวเนี้ย
ครับรักที่มาผิดเวลาครับอาจจะเปลี่ยนเรื่องกับเลี้ยงไม่เชื่องมันเพลงแรงได้แรงอกสะใจคือ
เออ เออ
ต่อว่าเขาเป็นคนที่ว่าไม่ซื่อสัตย์ต่อกันเป็นคนที่เลี้ยงไม่เชื่องแต่เพลงนี้สาบานว่าเธอคนสุดท้ายนั้นคือความรักที่มาผิดเวลา
อืม อืม เป็นเป็นเราอ่ะไม่เชื่องบ้างละ ใช่ไหม
ครับผมถ้าเจออย่างนั้นนะ
อื
คือความรักที่มาผิดเวลาเพราะงั้นเราจะห้ามว่าเรามีมีครอบครัวอยู่แล้วแต่เราไปเจอคนหนึ่งที่ว่าถูกอกถูกใจโอ้สเปคเลย
ม อืม อืม
ชอบมากเลยถามว่าพี่เนี่ยขอโทษนะพี่เลิกกับเมียไม่ได้พี่มีครอบครัวแล้ว
อืม อืม
น้องรับได้ไหมแต่อยากให้ติดตามชม
อืม
เอ็ม วี ว่าจุดจบของเรื่องราวของความรักที่มาไม่ตรงต่อเวลานั้นจะเป็นยังไงครับ
อืม
เอ็ม วี จะเล่าถึงความรู้สึกของของของความรักที่เราปิดกั้นกันไม่ได้นะครับ
อ๋อ อืม
เราต้องมายอมรับว่าถูกต้องกับถูกใจนั้นเราต้องแยกแยะให้ถูกนะครับอาจจะเจอคนถูกใจแต่ว่าเราทำไม่ถูกต้อง
อ๋อ
อย่างนี้ต้องถอยหลังไปกลับกินน้ำพริกถ้วยเก่าก็ได้นะ
แล้วเป็นพี่หนวดพี่หนวดจะเลือกอะไรครับ
ก็เรียกครอบครัวก่อนนะฮะครอบครัวครอบครัวต้องมาก่อน
ใน บอกแล้วพี่ชายคนนี้ครอบครัวมาก่อนเป็นผู้ชายที่รักครอบครัวมาก
รักครอบครัวครับผม
อ่ะสุดท้ายฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อย
ก็ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงทั่วประเทศด้วยที่ให้การต้อนรับกับเพลงสาบานว่าเธอคนสุดท้ายก็อีกครั้งหนึ่งครับเพลงเพลงนี้ก็ขอให้อยู่ในใจของพี่น้อง
อืม อืม
แฟนเพลงทั่วประเทศ
อืม
แล้วก็มีงานที่ไหนก็ด้วยความยินดีเจอหน้าถ่ายรูปกันได้ตามสบายนะครับฝากไว้ด้วยครับดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันสองสองสามสี่สี่ห้าด้วยนะครับ
อืม อืม อืมฝากไปด้วยนะฮะผู้ชายที่หล่อที่สุดในอาร์สยามหนวดสะเพาอาร์สยามครับ
<laughs> เป็นคำพูดที่มีเหตุผลมากเลยครับ
ยอมรับความจริง ว่าพี่ทิ้งเมียไม่ได้ และน้องยอมรับพี่ไหม อยากได้อะไรให้เธอมา ผู้ชายคนนี้ต้องการน้องเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตมา คำสั่งสวรรค์ท่านสั่งให้ฉันรักเธอ
เธอไม่มา อ่อนแอบอายอายอ่อนทั้งลายอ่างงำอ่อนอ่อนแต่คำคำอามกันมานานแล้วนะ เอาจีเอาจีเอาว่า ยกระดับรักนะจะจดลงในหัวใจไลไลไล I love
เมื่อกี้เราก็อยู่กับหลังเวทีก็คุยกับศิลปินไปก็ หลายๆคนเหมือนกันเนาะก็เราก็ออกมาหน้าเวทีกันบ้าง ตอนนี้ภาพบรรยากาศข้างนอกก็คือ อย่างที่เห็นเนี่ย ขอร้านค้าเต็มไปหมดเลยร้านก็เป็นของพวกศิลปิน อันนี้ของพี่เอก เอกพลวีเจเอกพล ที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆเห็นในช่องเราด้วย แล้วนี่เดี๋ยวเราเมื่อกี้อยู่หลังเวทีคุยกับพี่กุ้งว่าเดี๋ยวจะแอบแวบมา คุยกับพี่กุ้งซะหน่อยหนึ่งที่บูธ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้หรือเปล่า เพราะดู บาร์เทนเดอร์ร้านนี้ เห็นไหมคุณผู้ชมบาร์เทนเดอร์ร้านนี้ แฟนคลับล้นถ่ายรูปมากกว่าซื้อน้ำอีก นี่นะฮะขายดีไหมพี่
โอ้มือเป็นระวิงเลยครับตอนนี้อะไรครับ ชาเขียวครับ
โอ้ยขนาดสัมภาษณ์ไปก็ขายของไปด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กุ้งขึ้นเวทีร้องเพลงอะไรพี่
วันนี้ร้องเอ่อรักจงรอครับ แล้วก็เดี๋ยวมีเพลงใหม่เห็นต่างแต่จะสร้างเงื่อนไข
อ่านั่นแหละเดี๋ยวเพลงนั้นอ่ะเดี๋ยวรอพี่กุ้งลงจากเวทีก่อนเดี๋ยวเราค่อยคุยกันถึงเพลงใหม่
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับจะนอนไกลไกล ยังส่งใจ ไปหาทุกที่ รักเธอไม่คลายสุด วใจเปรียมล้นข้างปีเธอจ้าเธอฟังให้ดีรักที่มีไม่เคยจางหาย อีกไม่กี่ปีจะรอวันที่ไปชื่นชม จะหอมแก้มนวลให้สะสมที่รักเอวกลมไม่เคยเสื่อมคลาย จะมีรักเดียวจะไม่แลเลี้ยวหญิงอื่นใด รักแต่น้องจนหมดหัวใจรักเรื่อยไป ให้เธอ จงรอ
เอาครับคุณผู้ชมในที่สุดเราก็มาอยู่กับร้านพี่กุ้งแล้วกว่า
ครับผม
กว่าจะออกมาได้ แฟนคลับเมื่อกี้เต็มหน้าร้านเลย
โอ้โหเต็มเลยครับ ก็เมื่อกี้หลังจากขึ้นเวทีแล้วก็กลับมาที่ร้านครับ
ครับ อืม
ก็เลยทำให้รวมกันแฟนๆมากันเต็มเลย
แล้วก็เอาบรรดาแดนเซอร์มาขายช่วยขายด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะก็
ใช่
ทุนการใช้เสียงของเราไปอีกนิดนึงก็ช่วยกันค่ะ
แล้วก็บูธข้างหลังมีการให้บูธข้างหลังมาช่วยโปรโมทด้วยนะ
เป็นการแลกกันค่ะแลกสินค้ากัน
อ่า
อ๋อ
บูธข้างหลังก็มีขายสินค้าแล้วก็เล่นเล่นกีตาร์เล่นอะไร
อ๋อ
ร้องเพลงแล้วก็เลยเอาน้ำไปให้เขากิน
ครับ อ๋อ
แล้วเขาก็เล่นเพลงให้แดนเซอร์เราเต้น
เออ
<laughs>
นี่เอาทุกอย่างเลยบูธนี้เดี๋ยวนะนอกจากขายน้ำแล้วเห็นอยู่ในกล่องนั้นด้วยเป็นเสื้อ
ใช่ค่ะเป็นเสื้อเป็นเสื้อเขาเรียกว่าอะไรเป็นเสื้อสำหรับเป็นชื่อเพลงเราสองคน
ได้ครับ
เออ
อ่ะคืออันนี้เป็นรักจงรองหนูไปรอพระรัก
ครับ
ใช่
เดี๋ยวนะตรงไหนของพี่กุ้ง
ของหนูของหนูหมดแล้ว
โอ้ย
เขียนว่ารักจงรอ
ของหนูหมดแล้ว
อ๋อหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
แล้วขายตัวเท่าไหร่หรือว่าทำล็อตเดียวหรือไม่มีอีกแล้วอะไรยังไง
ของหนูว่าล็อตเดียวก็คือครั้งหมดแล้วค่ะหมดแล้วหมดเลยไม่ทำ
แล้วทำไมหนูจะต้องถอยไปชนพี่เขา
แก้มวยแก้มวยแก้ม
จริงๆแล้วเนี่ยทำมาหมดไปแล้วล็อตหนึ่งครับ
เออ
อันนี้เป็นล็อตใหม่ที่
เออ ครับ
พี่แฟนๆคลับเราเนี่ยก็ซื้อไปกันกันหมดแล้ว วันนี้ก็เลยมา
จะมีล็อตต่อๆไปไหม
อาจจะมีแบบอื่นนะครับ
อ๋อ และถ้าเกิดจะติดต่อขอซื้อติดต่อที่ไหนยังไงพี่
อ๋อติดต่อมาได้เลยครับที่ที่อยู่กันที่ไลน์นะครับ
เออ
เอ็ม เอ เอส มาดขีด เค ยู เอ็น จี กุ้งหนึ่งครับผม
เออ เออ
มาสขีดกุ้งหนึ่งครับ สั่งมาได้เลยครับ
ตอนนี้มีเหลือไซส์ไหนบ้างบ้างหรือเปล่าหรือว่าหมดแล้ว
ตอนนี้ก็มี ตอนนี้ยังมีอยู่ครับเพิ่งสั่งมาใหม่เลยก็มี M L เอ็กซ์แอล
เออ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ก็ได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวนะคุณผู้ชมตอนนี้แฟนคลับเริ่มเยอะมากแล้วเดี๋ยวเราให้ทั้งสองคนเนี่ยขายขายของขายน้ำขายเสื้อไปดีกว่า
ครับผม ครับผม
และเดี๋ยวไปเจอกับผมต่อในสตูครับ
ครับผม